ตอนนี้เรากำลังจะไปท่าเรือลุงหมูนะคะ คือเป็นแพข้ามจากฝั่งสุพรรณไปฝั่งห้วยแม่ขมิ้น นี่จะเป็นทางคุณแล้ว
จากที่เราขี่กันมานะคะ จากปากทางถนนใหญ่เนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ถนนสภาพก็จะเป็นแบบลูกรังนะคะ ดินแดงแล้วก็ไม่เหมาะกับรถโหลดเตี้ยเลยนะคะ ปั๊มสุดท้ายก่อนถึงทางแยกเข้าแพยนต์นะคะ ก็จะมีปั๊มปตทเปิดใหม่ค่ะ สะอาดสามารถอัดน้ำมันเติมเต็มถังได้เลย หรือถ้าใครถังน้อยนะคะ ก็มีปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญนะ มีบริการเป็นระยะเลยค่ะ ตามหมู่บ้านอัดก่อนถึงนะ เพราะว่าเราต้องขี่กันยาวๆเลยทุกคนร้อยโลเลยวันนี้
บนแพก็จะมีรถ อันนี้เพื่อนๆเรา เราจะต้องขึ้นแพประมาณหนึ่งชั่วโมง
ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเมื่อขึ้นแพยนต์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนั่งบนแพหนึ่งชั่วโมงยาวๆไปเลยค่ะ บนแพยนต์ข้ามฟากนี้นะคะ ไม่มีของขายนะ แต่ว่าเวลาขึ้นฝั่งเนี่ยมีร้านข้าวขายค่ะ ใครหิวก็อัดก่อนขึ้นหรือว่าลงแพได้เลยนะทุกคนเพราะว่าการเดินทางมันยาวไกลมาก
ติดต่อแพยนต์สักเบอร์หนึ่งแหละ สามร้อยซีซีกี่บาทนะ
หนึ่งร้อยครับผม
หนึ่งร้อยรถเล็กห้าสิบบาท รถเรามันแรงอ่ะ
รถเราสามร้อยร้อยบาท
นับเวลาต่อจากนี้ไป เราจะเข้าสู่ทางวิบากแล้ว
เมื่อสักครู่เราได้นั่งแพยนต์นะคะ จากฝั่งสุพรรณมาฝั่งเมืองกาญนะคะ ฝั่งศรีสวัสดิ์พอเจอทางแยกสามแยกนะคะ เราก็จะไปทางขวาค่ะ เพื่อจะไปทองผาภูมิ ถ้าทางซ้ายจะไปห้วยแม่ขมิ้นนะคะ เราจะขี่รถในป่ากันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ประมาณ สองชั่วโมง สามสิบ กิโลได้ค่ะ ในป่าที่ไม่มีอะไรเลยนะ บอกเลยนะคะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางของสายฝุ่นและรถยกสูงเท่านั้นค่ะถนนเส้นชนบทเส้นนี้นะคะ ก็คือหลุมบ่อก็คือเยอะมาก เพราะว่าเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเนี่ยเอาไปขนย้ายพืชผลนะคะ ออกมาขายพวกเรากันค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความมันเนี่ยที่เนี่ยยกให้เลยค่ะ ครบรสมากๆเลยนะคะ ขี่ไปตอนกลางวันตอนเที่ยงเนี่ยนะ มีสามฤดูทุกคน แดดเปรี้ยงสักพักนึงฝนตกเข้าไปในป่าหนาวเฉย
ขี่มาเที่ยวครั้งนี้นะคะพลอยมาล่าถึงสี่อุทยานเลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นทองผาภูมิลำคลองงูเขื่อนศรีนครินทร์หรือว่าไซโยกน้อย
แถมแต่ละจุดนะคะ มีกิจกรรมมันๆให้เข้าไป
ตอนนี้นะครับ น้องเจอวิกฤต เรือนไม้ สองสี
ไม่ได้หรอก มันเป็นสไตล์กระแทกเยอะจัด
นี่แหละ
สีสันชีวิต
กลับบ้านไปด่าอึดเลยบอกมึงกับกูพอกันที
บอกแกนพาไปซื้อรถคันใหม่เลย
บอกมึงพอมึงกับกูพอกันที มึงพากูมา ทำอย่างนี้
มันเจ็บเลย
น้ำพี่อ่ะ
ดีใส่
ปากเท่านี้
พี่เหยียบน้ำใส่เต็มขาผมอ่ะ
นี่นี่รอยหินเลย
ตกอีกแล้ว มากี่รอบก็ฝนตกนะคะทุกคน ตกตลอด เออทองผาภูมิสังขบุรีเขาก็บอกอยู่ให้ไปทางนี้นะ ถูกแล้ว แต่รอบที่แล้ว รอบแรกเรามาเราเข้าไปในนี้เฉยเลย นี่เขาถางหญ้าให้หมดแล้วมันเลยมองเห็น เก่งมาก ๆ เลย หมดแล้ว สุดจัดนะคะ เดี๋ยวให้พักมดลูกพักไส้เลื่อนกันหน่อยนะ <laughs> หลุมแต่ละอันนี่สุดจริง เป็นไงบ้างคะ แต่ใส่เลย
หลังจากที่เราพักครึ่งทางแล้วนะคะ นับสมาชิกกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากนี้เราจะเริ่มขี่เข้าสู่เนินผาสวรรค์ค่ะ
ซึ่งบริเวณนี้นะคะจะมีกิจกรรมให้เราเข้าไปทำก็คือขี่เข้าไปสู่อุโมงค์ดรผลกีบบัวนะคะ หรือว่าถ้ำทะลุมิติ
ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของเมืองกาญอำเภอนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าในอุโมงค์ทั้งมืดและชันแล้วก็เป็นหินระเบิดค่ะทุกคน
การเข้าบริการในสถานที่นี้นะคะ ต้องมีคนท้องถิ่นนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์นำเราเข้าไปค่ะ ก็คือสามารถติดต่อได้หน้าอุโมงค์เลยมีน้องๆเนี่ยมารอ standby ทั้งวันเลยค่ะ ก็จะมีค่าขนมให้น้องๆนะคะ คิดเป็นหัวหัวละ หนึ่งร้อย บาทค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนซ้อนคนขี่คนนั่งนะคะ คิดหมดเลยในการเข้าทำกิจกรรมนะคะ
เวลา
ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ถ้าใครไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็จ้างรถยนต์เข้าไปขับ
เราจะว่ากันแล้ว
อุโมงค์ดรผลกีบบัวแห่งนี้นะคะ หรือว่าอุโมงค์ทะลุมิติ
ที่นี่นะคะเป็นอุโมงค์สัมปทานเก่านะคะ ที่เอาไว้ขุดเจาะเหมืองแร่ตะกั่วค่ะเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว และบริเวณผนังถ้ำนะคะ ก็จะมีหินงอกหินย้อยค่ะ และมีหยดน้ำไหลลงมาตามหินเหล่านี้นะคะ เป็นประกายสวยทำให้เราเห็นตลอดทางเลยค่ะ อากาศภายในถ้ำแต่ละอุโมงค์นะคะ ก็จะร้อนชื้นค่ะ บางทีก็จะหนาวด้วย เพราะว่าฝนตกระยะเวลาในการขี่อยู่ในถ้ำนะคะ ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีได้ค่ะ แล้วแต่ความเร็วที่เราใช้ ตอนพลอยไปมีทั้งหมด สอง อุโมงค์นะคะ ที่พลอยเข้าไปแล้วก็มีเนินเอเวอเรสต์ค่ะ ซึ่งเนินเนี้ยสนุกมากทุกคนต้องไปนะสำหรับการขับขี่ในถ้ำนะคะพลอยจะขี่ด้วยท่ายืนเป็นหลักเลยนะคะ เพราะว่าทำให้การทรงตัวมันดียิ่งขึ้นด้วยความที่เราตัวเล็กนะคะ
ค่ะ
ขาปกติก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะคะทำให้การทรงตัวมันยากขึ้นไปอีก วิธีแก้ไขก็คือยืนไปเลยค่ะทุกคน แถมทำให้ระยะการมองนะคะ สูงมากขึ้นทำให้เราโฟกัสกับสิ่งที่จะไปได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
คือแล้วมันจะหักเร็วมาก อย่าอย่าขี่ติดกัน ขี่ห่างๆกัน
ส่วนตัวนะคะทุกคนอุโมงค์สุดท้ายที่สามที่ขึ้นเอเวอเรสต์เนี่ยโหดสุดๆเลย เพราะว่ามันมืดสนิท แล้วก็พอทะลุอุโมงค์มาเจอแสงสว่างเนี่ย ตาเราปรับไม่ทันอยู่แล้วเนาะแล้ววาร์ปมาเนี่ยหักขวาขึ้นเอเวอเรสต์เลยอะ่ะไม่ทันทุกคนสายตาพอไม่ทันจริงๆ ก็เลยวาร์ปลงไปกองกับข้างถนนเรียบร้อยนะคะ แล้วเป็นการล้มที่ล้มแปะ ล้มแปะจริงๆ คือแบบตลกตัวเองมากเลย ความพีคก็คือถ้าไม่ล้มตรงนั้นนะ แล้วใส่เกียร์ต่อไปนะ เรียบร้อยเลยคุณตกหน้าผาเรียบร้อยจ้า
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึง เออ หินลายของจริง มองไม่เห็นเลย
และนี่ล่ะค่ะ ด้วยความที่มันขึ้นมายาก และพอมันได้ขึ้นมานะ โอ้ยมันคุ้มค่าแล้วมันก็ฮิวใจมากๆเลยค่ะทุกคน ไปดูภาพบรรยากาศข้างบนกันเลยค่ะ ว่าสวยสมขึ้นมายังไง
ไม่ต้องบิดคันเร่งนะครับ เดี๋ยวให้น้องประคองหลังลงมา เออพี่พี่ตรงนี้โคตรอันตรายอ่ะ
และนี่คือน้องๆนะคะ ทีมงานจากดรผลกิบบัวค่ะ ที่มาคอย service ดูแลเราในรอบนี้ น้องๆใจดีแล้วก็น่ารักกับพี่ๆมากเลยขอบคุณมากๆนะคะ
ชิวชิวไม่ต้องตัดเครื่อง ใช้เข็นเอา
เห็นผ้าใบแล้วยางอ่ะ
เก็บแต้มหน่อยเว้ยดิม
สภาพ
อย่าล้มนะคนรอซ้ำมึงเยอะนะ
อุโมงค์สุดท้ายนะคะ ก่อนออกจากดรผลกีบบัวก็คือจะมีป้ายให้เราแวะถ่ายรูปได้นะคะ อุโมงค์นี้คือทั้งยาวนานมาก แล้วก็มืดมากหนาวด้วยค่ะทุกคนเป็นหมู่คณะนะคะ
ถ้าไปกัน
แนะนำให้ขี่เว้นระยะห่างกันอย่างน้อย สาม เมตร ไม่อย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะจิ้มตูดเพื่อนกันได้ไวมาก เพราะว่ามันมืดค่ะทุกคนระยะเบรกเราแทบจะมองกันไม่ค่อยทางข้างในเนี่ยก็เป็นสภาพเหมืองนะคะ
แล้วเห็นเลยอะ
เป็นหินลอยด้วย แล้วก็เป็นทางล่องน้ำมันอันตราย เพราะฉะนั้นขี่เว้นระยะห่างกัน safe ไว้ก่อนดีกว่าอุโมงค์นี้นะคะ
อุโมงค์
อุโมงค์เดียวใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเลยกว่าจะเจอแสงสว่างข้างในนะคะ ขี่กันไปเลยค่ะ ยาวๆเลยจ้ะด้านในนะคะ ถ้าใครอยากจะแวะถ่ายรูปมันก็มีจุดให้แวะถ่ายรูปนะทุกคน แล้วก็เอาไฟหัวกล้องไปสาดใส่รถมันก็จะสวยมากเลยทุกคนแบบนี้เลยอะ บางจังหวะในถ้ำนะคะ เราก็ต้องรอเพื่อนด้วยนะ เพราะว่าทางแยกอะซ้ายขวามันเยอะ ถ้าเราไม่ทันเพื่อนแนะนำให้หยุดรอค่ะ ไม่ต้องเลี้ยวไปไหน เดี๋ยวทีมน้องๆจากสตาฟดรผลเนี่ยเขาจะย้อนกลับมารับเราเองนะคะ เพราะถ้าเราฝืนขี่ไปในทิศทางที่มันไม่ใช่ รับประกันเลยค่ะว่าคุณจะโผล่อีกทางนึง แล้วก็จะติดต่อหากันยากมาก เพราะมันไม่ค่อยมีสัญญาณค่ะ หลังจากที่ขี่มานะคะ เต็มๆ สิบห้า นาที แล้วก็เติมคันเร่งตลอดที่อยู่ในอุโมงค์นะคะ ข้อมือนี่คือล้ามากเลยอะทุกคน ออกมานี่คือมือสั่น หิวข้าวไวมาก ออกมาเนี่ยรับรองเลยค่ะ ทุกคนจะเข็ดไปอีกนาน
สะอาดเลยทุกคน สุดจริงทริปนี้มือสั่นไปหมดเลย
หลังจากจบขี่วิบากนะคะ ก็ไปนอนพักหนึ่งคืน ตื่นเช้ามาทุกคนคอยมาแวะถ้ำกระแซต่อนะคะ แล้วก็อยากมาบินโดรนมุมสูงให้ดูนะคะว่าถ้ำกระแสของจริงมันสวยมากๆเลยทุกคนตอนช็อตรถไฟมานี่คือแบบปังไม่ไหวเลยอะแก ทริปนี้นะคะก็สนุกมากๆเลยได้ไปหลายที่ที่ตัวเองอยากจะไปในของเมืองกาญนะคะ เดี๋ยวรอดูนะว่าทริปหน้าจะไปไหนกันต่อฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ